วันนี้พาเพื่อนๆคาซ่านอกใจซุปเปอร์คาร์นะครับมาดูรถ JDM นะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีสามสิบคัน
ก็แถวๆนั้น
ไปร้อยล้านได้เลยนะเนี่ย เริ่มจับจังหวะได้ครับเริ่มได้แล้วไป สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่านะครับวันนี้พาเพื่อนๆคาซ่านอกใจซุปเปอร์คาร์นะครับนี่แหละครับ มาดูรถ JDM นะครับปกติแล้วราคาเราอาจจะมองว่ามันไม่ได้แพงมากนะแต่จริงๆแล้วที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับราคาเนี่ยสิบกว่าล้านยี่สิบล้านมีแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าคันนี้รถที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวกันหมดเขามีชื่อว่า วี พี สามสิบสอง มันมีความหมายยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปรู้จักกันนะครับ
Like it.
และตอนนี้นะครับก็อยู่กับพี่เจ้าของรถแล้วครับพี่เพียวนะครับสวัสดีครับพี่เพียว
ครับ ครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าคำว่า วี พี สามสิบสอง
ครับ
มีความหมายแล้วผมก็อยากจะรู้ว่า วี พี สามสิบสอง นี่มันคืออะไรครับพี่
อ๋อเท้าความก่อนครับ วี วี สามสองเนี่ยมันเป็นทีมที่ตั้งขึ้นมาสำหรับมิตซูจริงๆมันคือมิตซูเลยครับเพราะว่าผมเก็บ
ครับ ครับ
Evolution มาก่อน
ครับ
แล้วก็เริ่มไหลไหลไหลไปยี่ห้ออื่นจนมาเจอพวกเนี้ยครับ วี พี สามสองมาจากไหนมาจากผมเริ่มสะสมรถแบบสามสองนำเข้ามาตรงรุ่นตรงปีไม่ใช่รถจดประกอบไม่ใช่รถประมูลก็เลยใช้คำว่าสามสอง
ครับ ครับผม อาสามสองครับ
ส่วน V กับ P ก็ผมเพียวครับพี่ผมคือพี่วุฒิครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็น วี พี
อ๋อโอเค
ครับเมื่อก่อนเนี้ยครับเขาจะค่อนข้างแบ่งกันว่านี่คือแบบสามสองนะ
ครับ
นี่คือจดประกอบนี่คือรถประมูลศุลกากรแต่ปัจจุบันเนี้ยมูลค่ามันเท่ากันหมดแล้วใช่
ครับ อ่าใช่ ใกล้เคียงแล้วเนาะเพราะว่ารถจดประกอบหรือรถ
หาไม่ได้กันอยู่แล้ว
ก็ยังใช้งานได้เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมาก
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในสิ่งที่พี่เพียวทำอยู่ก็คือจะมีธุรกิจที่ทำ
ครับ อ๋อ
อี โว เริ่มต้นใช่ไหมฮะที่ว่า
ครับใช่ครับใช่ครับผมเป็นอู่ซ่อมสร้างอีโวมาก่อน
อ่า ก็คือดังมาจาก อี โว
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็วันนี้ก็ขยับมา
ใช่
มีตัวแปลกๆตัวพิเศษขึ้นมานะฮะไล่ไปดูตัวพิเศษวันนี้เอา
ใช่ ใช่ครับ
เอ็น เอส เอ็กซ์ ดีกว่า เอ็นเอสเอ็กซ์เนี่ยได้ยินว่าคันนี้เป็นคันที่เขาเรียกว่ามี
ครับครับ
part หรือมีความพิเศษแบบเหมือนแบบน้อยมากในโลก
ครับครับ
มันคืออะไรบ้างพี่
ด้วยคันนี้ครับเล่าให้ฟังว่ามันเป็น Type ธรรมดาครับ
ครับ
ไม่ใช่ Type S หรือ Type T หรือ Type R ไม่ใช่ครับแต่ด้วยแต่งให้มันดูเป็นเหมือน
ครับ
Type R จี ที
ครับ
แล้วก็คันนี้พิเศษที่ภายในเป็น Type S ศูนย์ ครับ
คือยังไงพี่
มันเป็น Type ที่ก่อนที่จะไปถึง Type R แต่ด้วยมีขายเฉพาะในญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ผลิตไม่ไม่กี่คัน
ไม่กี่คัน
ครับก็เลยเป็น Type S ศูนย์ ครับ ศูนย์ ก็คือเหมือน lightweight นะครับ
ผมขอไล่นิดหนึ่ง
ครับ
เอ็น เอส เอ็กซ์ เนี่ยมีทั้งหมดที่ผลิตมันก็คือ Gen หนึ่ง Gen สอง ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแยกเป็น Gen หนึ่งก็คือ เอ็น เอ วัน เอ็น เอ วัน น่าจะเป็นไฟป๊อปผลิตมาประมาณสี่ร้อยกว่าคัน
สี่ร้อยกว่าคัน
ครับแล้วก็ เอ็น เอ ทู
ครับ
อันนั้นผลิตมามาร้อยกว่าคันทั่วโลกนะครับครับครับแล้วก็แบ่ง
ครับ แล้วก็ แบ่งอีกใช่ไหมว่าเอ็น
ใช่ใช่ครับ
เอ วัน เอ็น เอ ทู จะมี Type R กี่คัน
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งคันนี้คือ Type R
คันนี้แต่งเป็น Type R
อ๋อแต่ง Type R
ใช่ครับแล้วก็พิเศษตรงแต่งเป็น Type R จี ที
ที่ผมเห็นตรงนี้นะอยากให้ดูนี่คือมันคือชุดแต่งของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเห็นเครื่องแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เครื่องเดิมอ่ะมันจะเป็นเครื่อง ซี สามสิบ เอ แต่ว่าในวันนี้ครับทำเป็น
ครับ
สามพันห้าร้อย ครับ
ตัวนี้ประมาณกี่ม้าครับพี่
ประมาณสี่ร้อยแถวๆนั้น
สี่ร้อยม้าใช่ไหมฮะ
ครับ
part ตัวนี้ก็มีน้อย
ในญี่ปุ่นก็มีมีประมูลบ้างครับแต่ว่าก็แพงมากครับ
ครับ อันนี้คือ part ที่ที่แต่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือด้วยคันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เป็นรถของพี่เด่นครับนอกจากคันนี้เขาจะมีอีกคันหนึ่งเป็นอาร์
ครับ
สามสิบห้า ทศกัณฐ์สีเขียวด้วยผมอะชอบพี่เด่นมานานแล้วจนรู้ว่าวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วแล้วก็พี่ตาลแฟนเขา
อืม ครับ
เอ่อโพสต์ขาย
ครับ
ก็เลยลองไปจีบมาครับแล้วก็ได้มาครอบครองครับคงไว้ให้เป็นลายเซ็นของพี่เด่นเลยครับครับ
อืม <laughs> อยากจะบอกว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ ตอนนี้ราคาในไทยที่ผมเช็คมาราคามีสิบห้าล้านเลยใช่ไหม
ครับ สิบห้าแล้วครับตอนนี้
สิบห้าแล้วนะ
ครับ
แล้วอย่างคันนี้มันมีอะไรที่แบบคิดว่าน่าจะแพงขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับพี่
ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เบาะคู่หนึ่งก็ล้านหนึ่งแผงประตูล้านหนึ่งครับ
เบาะคู่ละล้านแผงประตูอีกหนึ่งล้านน่าจะมี
ครับ ครับก็
part ด้วย
ใช่ครับแล้วก็ด้วยแผงที่เครื่องอีกทีหนึ่ง
โอ้โหแม่งสุดมากพี่ต้องบอกว่านี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมเห็น
ครับ
เอ็น เอส เอ็กซ์ มันผลิตด้วยเขาเรียกว่าอลูมิเนียมใช่ไหมฮะ
โครงตัวถังทุกอย่างเลยครับเป็นอลูมิเนียมทุกชิ้นครับ
ครับไอสตันเซน่าใช่ไหมฮะออกมา
ใช่
develop ตัวนี้มาช่วยกันออกแบบดีไซน์ด้วยนะฮะก็ยุคนั้นก็คือซุปเปอร์คาร์แดนประดิษฐ์
ใช่ครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ เป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับ
ครับ
ขับง่ายใช้งานง่ายรถมันเบาครับ
คลัตช์นี่หนักไหมฮะ
เหมือนรถบ้านเลยขี่เหมือนรถ วีออส เลย
วันนี้นี่ขอแบบขยับเหยียบคลัตช์หน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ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 
เป็นบุญของผมแล้ววันนี้
ครับ
นี่คือ อาร์ สามสิบสี่
ครับคันนี้เป็น อาร์ สามสิบสี่ ครับ
สเปคอะไรบ้างพี่
เป็น V-Spec แรกครับ
ราคาของ อาร์ สามสิบสี่ เนี่ยมันขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่ ตอนนี้มีคนให้สิบหกครับ
สิบหกล้าน
ใช่ครับ
ผมมีคำถามพี่ราคาอย่างเงี้ยอะผมว่าตีอย่างน้อยมีสิบแปด
ครับ
สิบเก้าล้านไอ้นี่สิบหกล้านพี่ไปซูเปอร์คาร์ได้นะ
ครับ ผมก็ชอบแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่ผมผูกพันกับรถ JDM มากกว่า แล้วก็เหมือนโตมากับรถแบบนี้นี่แหละมั้งที่เป็นฝันของผมผมมาถึงฝันแล้วอันนั้นมันเกินฝันผมไปปั๊บหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ผมชอบแบบนี้
อืม อืม โอ้โห คนเขามีฝันฝันมันไม่เหมือนกันนะผมว่ามีแต่งอะไรบ้างไหมพี่
คันนี้ก็มีใส่พาแซจูนครับแต่คันนี้เป็นพาแซจูนมาก็ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาเหมือนกันอู่เขาเรียกไป
ครับ
restore นานแล้วแต่ว่าติดงานนั้นงานนี้ก็เลยไม่ได้ไปเสร็จจากนี้ก็
ครับ
จะกลับไป restore แล้วครับ
แล้วคันนี้เครื่อง step เท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้มีเครื่องเดิมอยู่ครับถ้าด้วยประวัติคันนี้เป็น จี ที อาร์ คันแรกๆที่เป็นพันม้าครับ
ครับ
ที่เทอร์โบขึ้นมาอยู่ฝากระโปรง
มันไม่เดิมนะที่พันม้า
ตอนปัจจุบันเนี้ยครับ
อ๋อทำกลับมา
ใช่ใช่ครับตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยเขากลับกลับเป็นเดิมแล้วจะเหลือแค่อินเตอร์อย่างเดียวที่เป็นที่เป็นของเดิมอยู่
อ๋อ โอเค ตกใจหมดเลย นึกว่าพี่เพียวบอกเดิมๆพี่พันม้า
เอาไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ภายในนี่มี roll bar ด้วยนะ
ใช่ครับตอนที่เขาทำพันมาแล้วเขาไม่ได้ถอดออกครับ
คันนี้น่าจะยี่สิบกว่าปี
ใช่ครับครับ
สภาพคุณดูเบาะคุณดูจอดูข้างในดิ ไม่กล้าขับแล้ว
แรกๆก็อยากขับนะครับ
แต่
หลังๆพอเห็นราคาแล้วก็ไม่ขับดีกว่าครับ
เห็นแล้ว มันไม่ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจจอดไว้ดูที่บ้าน
ใช่ครับแล้วก็
นานๆออกที
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอะไหล่มันมันหายากแล้ว
หายากหายาก คันนี้ก็เป็น Mitsubishi
ใช่ครับคันนี้เป็น Mitsubishi จี
จี ที โอ
ที โอ หรือเรียกว่า สามพัน จี ที
ต้องบอกว่า Mitsu อ่ะเมื่อกี้คุยกันคือมันมีสองซีรีส์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ Evolution
Evolution ครับ
กับ สามพัน จี ที
ใช่ครับ
พี่เพียวมองว่าไอเนี้ยกับไอเนี้ยมันต่างกันยังไงพี่
พูดถึงมิตซูอะครับทุกคนจะรู้จัก Evolution มากกว่าเพราะ
อ่าใช่
Evolution น่ะเหมือนเป็น signature ของแบรนด์นี้แต่ว่าถ้าเป็นสปอร์ตเรือธงของมิตซูครับ
ครับ
ก็ต้องเป็น สามพัน จี ที นี้ครับมันจะไล่มาจาก gen แรกก็คือไฟป๊อปแล้ว gen ที่สองก็คือไมเนอร์ส่วนคันนี้ครับมันคือ
อ๋อ
เอ็ม อาร์ ครับถ้ารู้จัก Evo จะรู้จักว่า Mitsubishi เอ็มอาร์
อ่า
คือ Mitsubishi Racing
อ่าครับ
มันเป็นตัวพิเศษที่พัฒนาเพิ่มเครื่องขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็อะไรพวกนี้ครับให้มันให้มันดูสปอร์ตขึ้นเป็น
ครับ
limited มากขึ้นคันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ด้วยคันนี้ภายในอะครับผมเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับใช่ครับ
อืม เป็นซิ่งขึ้นมานะครับเป็นเบาะ
ใช่ครับเอาคอนโซลภายในภายในไปหุ้ม Alcantara
ครับ
แล้วก็เบาะกายแอดครับ
ครับคันนี้อายุกี่ปีแล้วพี่
คันนี้ปีเก้าเก้าครับ
ก็ยี่สิบสี่ปีทรงนี่ยังสปอร์ตอยู่เลย
อืม
นะฮะเครื่องกี่ม้าพี่ประมาณ
ประมาณสามร้อยกว่าครับเป็นเครื่อง วี หก ครับขี่สนุกเพราะว่าเขาเป็นขับสี่ครับ
สามร้อยกว่าม้านะวันนั้นเมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้วผมว่าคันนี้ก็ถือว่าแบบแรงแบบเทพเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่าไฮไลท์เลยไหมฮะคันนี้
ครับ ครับ
ผมได้ยินมาว่าจริงๆมีนำเข้ามาสองคันแต่คันนี้เป็นคันเดียวที่จดทะเบียน
ครับ
พี่เพียวคันนี้มันพิเศษยังไง
ถ้าไล่มาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีแค่ อี โอ สี่ที่
ครับ
Mitsu เอ็ม เอ็ม ซี เอาเข้ามาขายแต่ว่าเหมือนขายไม่หมดอะครับ
ครับ ครับ
อี โอ ห้าหก ก็เลยไม่ได้มาขายเอาเข้ามาขายอีกทีก็เป็น
ครับ
อี โอ เจ็ดเหมือนเขาเอารถของ
ครับ
ยู เค เข้ามา
ครับ
แล้วเข้ามาแค่สองคันคือสีเหลืองกับสีดำผมจะเป็นคนชอบเก็บรถแบบ โอ จี อะ Original
ครับ
คันนี้ก็ยังเป็นเดิมๆหมดเลย
ต้องบอกว่า Evo ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่าไงจดประกอบแล้วพี่
ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศเดียวเลยมั้ง
ครับ ครับ
ที่สามารถเอาแลนเซอร์
ครับ
แล้วก็มาดัดแปลงเป็นขับสี่ใส่
ครับ
part ใส่เครื่องทุกอย่างได้กลายเป็นว่าในไทยเนี้ยเห็นรถแบบนั้นนะค่อนข้างเยอะ
เยอะอืม
แต่ถ้าเป็นรถแท้เนี่ยด้วยมูลค่าเขาเกินกว่านั้นเยอะ
ครับ
คนก็เลยไม่ค่อยเล่นมั้งครับ
แสดงว่า Evo ที่เอาเข้ามาแท้ๆเลยคือมีคันนี้คันเดียวที่เป็น
ครับ
ยูเค
อ่า ที่เป็น ยู เค ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Japan Spec ก็อาจจะมีเกเอาเข้ามา
ถ้าช่วงสมัยนั้นอะปีสองพันสอง
ครับ
แล้วนะครับ
ครับครับ
มันไม่ใช่แค่ เอ็ม ซี ละ อี โอ เจ็ด ที่เป็นสเปคญี่ปุ่นน่ะก็มีเข้ามาครับ แต่ถ้าเทียบที่แบบเออนี่คือ
อืม
เอ็ม เอ็ม ซี เอาเข้ามาเลยเป็น
ครับ
ยู เค เลยเนี่ย
ครับ
ก็มีแค่คันนี้แหละครับ
ก็คือเอาเข้ามาโดย Authorized Dealer
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะที่เป็น ยู เค Spec คันเดียวในไทยลองมาดูข้างๆกันนี่สัญลักษณ์มองก็รู้รู้ว่าไม่ใช่รถ
ใช่ ครับ ครับ
Lancer ธรรมดานะ
ใช่ครับ มันจะมีโป่งครับ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่อ่าโป่งมากกว่าเดิมนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมครับ
เอาเป็นอลูมิเนียม
ครับครับ
เดี๋ยวลองดูข้างในนิดหนึ่งนะฮะเอาเป็นเบาะ
ครับครับ
Recaro อันนี้คือมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาอย่างนี้เลยครับ ด้วยรถ ยู เค อะครับ มันก็เป็นเหมือนรถ Type อาร์ เอส Type S ของมิตซูเนี่ยเขาก็จะเป็น Type ที่เหมือนทำไปเพื่อแข่งอะครับ
ครับ
ก็จะเป็นไม่มีแอร์ออโต้กระจกเป็นมือหมุน แต่ด้วยพอเป็น ยู เค ครับ เขาก็ใส่กระจกไฟฟ้าเข้ามา แต่ว่าแอร์เขาก็ไม่ได้ให้
ครับ
แล้วก็
นี่ ได้ระบบไฟฟ้า
ด้วยตัวรถ อาร์ เอส อะครับ เขาจะเป็นรถที่ไม่มีกระจกตัดหลัง แล้วก็ไม่มีแผ่น damp เป็นเหมือนรถ อาร์ เอส เลยครับ ไม่ damp ไม่อะไรสักอย่างเลย
อืม
เบาะหลังยังเป็นเบาะ ยู เค ครับ เบาะ ยู เค ก็จะเป็นเบาะไม่มีหัวครับ
ไม่มีหัวหมอนนะครับด้านท้ายพร้อมกับสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ชัดเจนครับ
ใช่ครับ ครับ
Evolution เจ็ด น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ
อันนี้ปี ศูนย์สอง ครับ
ศูนย์สอง ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ราคาบอกเลยว่า
ใช่
ประเมินค่ายากมากเออราคา Evo ตอนนี้เป็นไงพี่
ถ้าเป็น Evo หนึ่ง สอง เนี่ย ยังไม่เท่าไหร่ครับ ก็ล้านกว่าบาท ถ้าเป็น Evo สาม เนี่ยสมัยนั้นนะ
ครับ
เอ็ม เอ็ม ซี ยังไม่ได้เอาเข้ามา จะเป็น Ralliart เอาเข้ามา ก็ประมาณ สี่ ล้าน
โอ้สี่ล้านเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่างคันนี้ล่ะพี่เอาแบบราคาตลาดของ Evo เจ็ด ที่เป็นอาจจะ Japan Spec ก็ได้พี่
ถ้าเป็น Japan Spec ที่เป็นพวกรถจดประกอบรถประมูล
ครับ
สอง ล้านกว่าบาทครับ
สองล้านกว่าบาทก็ก็ถือว่าราคาไม่ยังไม่ได้แบบขึ้นมาเหมือนพวกนั้นเนาะ
ครับ ใช่ครับแต่มันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ ขึ้นมาเยอะใช่ไหมพี่อ๋อแสดงว่ามันเคยลงไป
สี่ห้าปีที่แล้วมันก็แปดเก้าแสนครับรถแท้
ตอนที่ออกป้ายแดงเท่าไหร่พี่คันนี้
สามล้านกว่าครับ
อ๋อสามล้านกว่า
ครับ
ผมว่ามันก็รอเวลาแล้วของพี่มีกี่คันพี่
ประมาณสักสิบสิบหกสิบเจ็ดคัน
สิบหกสิบเจ็ดคัน
ครับ Evo นะครับ ผมจะขาดแค่ Evo ห้า กับ Evo หก ครับ ด้วยมันไม่มีแบบสามสองในไทยครับ
ครับ
ผมก็เลยไปเอา ซี เอ็น เก้า เอ Evo สี่
ครับ
แล้วมาทำเป็น Evo ห้า หก ประมาณ เก้า คันครับ แล้วก็พวกนี้ก็อย่างละคันสองคัน
โอ้ พี่หาที่จอดยังไงเนี่ย <laughs> คันถัดมาคันนี้จะเป็น
ครับ
Mazda
Mazda อาร์ เอ็กซ์ สาม ครับ
อาร์ เอ็กซ์ สาม
ใช่ครับ คันนี้จะดังในโซเชียลครับ
มัน
ต่างชาติเขานิยมครับ คันนี้ก็ restore ครับ
อ่า restore มา
restore ใหม่ทั้งคัน วางเครื่องใหม่ เป็นเครื่อง ไอ เซเว่น
ตัวเนี้ยเดิมๆก็คือเครื่องโรตารี่
โรตารี่อยู่แล้วครับ
อ่า
ใช่แต่ว่าเหมือนสมัยนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่ดีพอขนาดนี้
ครับ นี่ปีอะไรพี่
อันนี้ปี
ดูเก่ามากเลยเนี่ย
น่าจะ แปดสาม
แปดสามโมผมเกิดพอดีเขาอยากฟังเสียงโรตารี่อ่ะ
ครับครับเลยได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ผมขอสตาร์ทได้ไหมพี่
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอ้โหดูเบาะดิเบาะแม่งโคตรคลาสสิกอ่ะเบาะเป็นร่องแบบ โอ้โหเข้าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ขอเลื่อนเบาะก่อนอ่าโอเค
ข้างๆครับ
โอเคขออนุญาตนะครับอ่าเราเหยียบคลัตช์เข้าคลัตช์แล้วยังไงพี่ สตาร์ท
ครับ
มาเร่งหน่อยนะ เออมันเสียงมันแบบ
ใช่ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอะเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะ แล้วผมเข้าใจเลยนะว่าเวลาเขาคนที่ขับคันรถแบบเนี้ย
ครับ
ทำไมเขาต้องเบิ้ลเครื่องเพราะมันมันมีคลัตช์มันมีอะไรของมันด้วยนะ
รถ ด้วยครับแล้วโรตารี่เป็นรถรอบครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นรถที่ต้องรอบสูงๆถึงจะออกตัวได้
อ่าไม่งั้นดับโหแล้วมีแบบ
ครับ
คลาสสิกอ่ะมันสี่สิบปีแล้วนะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็น original หมดเลยครับ
นี่วิทยุเดิมเลยเราต้อง warm เครื่องบ่อยแค่ไหนอ่ะ
เอ่อ จริงๆมีน้องดูแลให้อยู่ครับ
อ๋อ
น้องเขาก็จะคอยสตาร์ทขี่วนในอู่ครับ
สตาร์ท นี่แอร์แบบ
ใช่ครับโบราณเลยครับแอร์ตู้แอร์แขวน
แอร์ตู้ แบบเป็นรูเลยอะ ดับเครื่องดีกว่า
ครับ
เรามาดูข้างหลังอันนี้อีกนิดนึงนะฮะอันนี้เราแต่งเพิ่มใช่ไหมพี่ไอ้ที่แบบโป่งล้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆก่อนอันนี้เป็นโป่งใหญ่กว่านี้ครับ
เขาเรียกว่าล้อกล้วยป่ะหรือล้อไอ้คำว่าซาวาน่ามันคืออะไรพี่
ล้อกล้วยครับ เป็นรุ่นของเซเว่นครับ
เพราะว่าผมก็เห็นคำว่าซาวาน่าตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ก็มี
ไอ เซเว่น เป็น ไอ ไอ เซเว่น เอฟ ซี
เอ๊ะฮะ
พอเป็น เอฟ ดี ก็ไม่ใช่ซาวาน่าแล้ว
อ๋อดูถ้อยเสีย
เป็นรูปโรตารี่
เป็นโรตารี่เป็นรูปลูกสูบนะฮะ เมื่อกี้ลองนับตัวเลขกลมๆนะรถพี่เพียว
ครับ
มีไอ้นู่นสิบหกคันไอ้นี่อีกสี่คันคร่าวๆก็น่าจะมีสามสิบคัน
ครับ ก็แถวๆนั้นครับแถวๆนั้น
แถวๆนั้นนะผมว่าไปร้อยล้านได้เลยนะเนี่ย ผมขออนุญาต
ครับ
คันนั้นอ่ะอยากจะขอแบบเป็นบุญ
ได้ครับลองสตาร์ทแล้วฟังเสียงดูครับอาจจะคุ้นเคยก็ได้เพราะเสียงมันจะไปคล้ายๆกับพวก
ได้ได้ ซุปเปอร์คาร์เลยเหรอพี่
ตัวนั้น ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวไปลองฟังกันนะครับไป
ครับครับ
ขอฟังเสียงหน่อยครับพี่
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยดูเครื่องดิอันนี้คือมันไม่มีเขาเรียกว่าถ้อยดีเลย
เป็นเวเบอร์
ปากเวเบอร์อ่ะดักอากาศตรงเนี้ย
ครับอารมณ์ใช่ครับ
เข้ามาเลี้ยงเลยตรง
ใช่ครับแล้วก็มีซ้ายขวามันจะมีพัดลมดูดอะครับเออ
ๆระบายความร้อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือให้อากาศดีเข้าทางนี้
เพื่อไประบายความร้อนอันนี้คือเอาอากาศเย็น
เอาอากาศเย็นเข้า
เข้าไอดีครับแล้วก็ข้างๆก็ไประบายความร้อนในเครื่องส่วน
อ๋อ แสดงว่าลมก็ลงข้างล่างนี้เหรอครับ
ลงข้างล่างใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะฮะ
ครับ
ขอเลื่อนเบาะนิดนึงอันนี้เบาะไฟฟ้าเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ลืมไปคู่ละล้านต้องนั่งดีๆนะฮะเดี๋ยวไปนั่งปีกเบาะเขาหักผมเดินหน้านิดนึงโอ้นี่มันเป็นไม้อย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ว่างแล้วใช่ไหมพี่
ว่างแล้วครับ
กลัวว่าเดี๋ยวปึ้งเข้าไปข้างหน้า งานเข้าผมอีก
ต้องเบิ้ลหน่อยครับ
โอ้ เออเสียงเสียงโหดเหมือนกันนะพี่ โอ้โหเสียงดังกว่าอีกให้ดูตรงนี้
จอเขาก็ทันสมัยอยู่แล้ว
จอเดิมก็ทันสมัยอยู่แล้วอันนี้มันเป็นคาร์บอนนี่คือพี่เอาอันเก่าออกแล้วใส่ใหม่
ใช่ครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยมันเป็นจอเดิมอยู่ครับ
อ๋อจอเดิมนี้เลย
แล้วแล้วก็ค่อยเอาคาร์บอนนะครับมาแปะ
แปะเข้าไป
เพราะว่าเราตัดระบบไปหมดแล้วครับ
อ๋อ ครับ
เราก็ใช้กับจอ stack นี้แทนอย่างเดียวเลยถ้าเป็น Type S Zero อะครับจริงๆมันต้องมีนวมปิดครับแต่ผมมองว่าถ้าใส่นวมปิดอะครับมันดูไม่ค่อยสปอร์ตครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทนครับ
เบาะมันนวมตรงนี้มันแน่นมากเลยมันนุ่มมากเลยนะแต่เหมือนเบาะมันจะสูงไปนิดนึงสำหรับผมแต่ว่ากระจกหรืออะไรเนี่ยมันมันได้มัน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 มองง่ายแผ่นมันใหญ่โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองกับพี่
ครับ ได้ครับ
โอเคโอ้แต่พวงมาลัยหนักน่าดูนะพี่
เป็นพวงมาลัยไม่ไฟฟ้าครับ แต่คือขี่แล้วมันก็จะไม่ไม่ไม่หนักครับเบา
ฮะ ต้องเร่งรอบนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับต้องใช้รอบหน่อย
โอเค เวลาขับช้าๆแล้วมันเบิ้ลเบิ้ลเพราะว่ามันเลียคลัตช์นะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเร่งเบิ้ลเบิ้ลกวนใคร
<laughs> ใช่
ตอนนี้ก็ด่านแรกของเรานะ เหมือนทดลอง โอ้โหผมก็ต้องมาทางนี้แล้วกันนะพี่เสียวกว่าผมขับซูเปอร์คาร์อีกนะครับ เฮ้ยผมว่ามันแบบเหมือนฝึกฝีมือเหมือนกัน <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามันเครื่องมันแรงแล้วคลัตช์มันต้องแบบจับ
ใช่ครับเพราะแล้วด้วยมันเป็นเวเบอร์ครับ
ผมลองแบบกดสักนิดนึงนะพี่
ครับ
เออ มันก็ได้ feel นะผมว่ามันได้ feel แบบ
กระชากดี
กระชากดีกระชากดีพี่
ดิบดิบ
กระดิบดิบเลยแหละเออแบบ คลาสสิกอะ
ก็
มันเลยอะ เออ
ไปขี่รถโกคาร์ทครับ
เออพี่เพียวขับขับไม่น่าบ่อยนะผมว่าแต่ว่าแบบมันได้ feel สนุก
เออ ใช่ใช่ครับแต่ผมชินแล้วครับ ผมขับขึ้น ขึ้นตึกก็คันนี้
โอ้โหขับขึ้นตึก
ใช่แล้วก็ขี่วนบนตึกก็เนี่ยแหละครับ
สุดเลยบอกเลย
รถมันพอได้รอบมันได้ครับ
น่าจะสนุกอ่า
รถมันจะติดมันจะติดเท้า
ใช่ใช่
กดมากดมาครับ
ใช่ เริ่มจับจังหวะได้เออเริ่มได้ละ
ครับ
ไป อ่า ก็เมื่อกี้ไปลองรถกับพี่เพียวมานะครับต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้นั่ง
ครับ
เอ็น เอส เอ็กซ์
ครั้งแรกของ เอ เอส เอ็กซ์ เลย
ใช่ครับพี่
ที่ได้ขับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วบังเอิญว่าคันนี้มันเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย
ครับ
แล้วก็เวเบอร์หกลิ้น
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าขี่ยากหน่อยนึง
ขี่โอ้โห
<laughs> ลืมบอกว่า เอ เอส เอ็กซ์ อะครับมันเป็นพวงมาลัยไม่ใช่ power
ใช่โอ้โหยี่สิบปีแล้วอะที่ผมไม่ได้ขับรถที่พวงมาลัยแข็งขนาดนี้
ครับ
นะฮะแต่ว่าพอมันขับออกตัวไปแล้วมันก็โอเคอะมันก็คือ ปกติเราอาจจะไม่ชินกับเกียร์
ครับ
manual ด้วยนะครับก็แบบแอบดับไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็เกียร์มันจัด
เกียร์จัดชิดมากรู้เลยว่าเวลาเราขับแบบถ้าคันนี้ตันต้นๆ
มันชิดครับ ใช่ครับ
กับผมขับ อาร์ สามสิบห้า สองตันเงี้ยมัน feel มันต่างกันเพราะคนนี้อันนี้กดแล้วมาเลยพี่ขับสนุกมากพี่
ครับครับ
นะฮะขอบคุณพี่เพียวนะครับที่แบบให้โอกาสผมได้มาขับครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับผมยินดี ครับ
ขอบคุณพี่เพียวด้วยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
นะฮะแล้วก็เพื่อนๆคาซ่านะครับก็คลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทางของพี่เพียวด้วย
ครับผม
ทางของพี่เพียวช่องทางไหนครับ
อ่าช่อง วี พี สามสิบสอง Channel ครับ
โอเคอย่าลืมไปติดตามแล้วก็วันนี้ผมกับพี่เพียวขอลาไปก่อนนะครับ
ฝากด้วยใช่ครับขอบคุณครับ ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่เพียว
สวัสดีครับครับ